MG ในงาน Motorwxpo 2023 เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนครับผมนะวันนี้ MG นี่ โอ้โห ที่สำคัญคืออยากไปดูเจ้า ไอ้คันแดงๆนี่แหละ เขาเรียกว่าอะไร Cyberster นะครับ Cyberster นี่ รถต้นแบบอีกแล้วนะครับผมนะนี่ เฮ้ย จองได้ด้วยเหรอวะ จอง10,000รับส่วนลด50,000เว้ย ว้าให้ดูครับ จองแล้วนะ จองแล้วนะครับ MG Cyberster ครับนี่ เสียดายเนาะ เสียดายที่ ไม่ได้นั่งข้างในอะทุกคนนะครับ นะ นี่โหยอันนี้รุ่นอะไรวะเนี่ย นะครับ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ข้อมูล <laughs> อันนี้ไม่รู้ข้อมูลนะครับ นี่ครับ Cyberster ครับ ข้างในนะเหมือนแบบเป็นสีแบบ แดงชมพูแดงชมพูนะ แหมอยากจะทะลุเข้าไปจริงๆเลย <laughs> โอ้โห มัน จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะครับทุกคนครับ นะ ส่วน MG ปกติอ่ะมันก็ ปกตินะผมว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เฉยๆนะครับเฉยๆ ดูโปรโมชั่นก็มาดูเองแล้วกันนะครับ ผม แค่อยากจะเป็นสื่อกลางแล้วกันนะว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีรถรุ่นอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับทุกคนครับ MG4 MG5 นะครับ MG ZS คืออย่างนี้มันรถตลาดอยู่แล้วทุกคนนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับ MG4 MG5 นี่เป็นรถ ตลาดกันอยู่แล้วครับนะครับ แต่สนใจมากเลยนะ MG Cyberster เนี่ยครับจองเปิดจองแล้วด้วยนะครับทุกคนนะครับไปดูบูธอื่นกันต่อครับ